Hollywood Game Night Thailand
เรากลับมาปาร์ตี้กันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์6โมง20 นาทีทางช่อง 3 HD แห่งนี้นะฮะ ก่อนที่จะไปแข่งขันเกมเนี่ย ตอนนี้คุณ djnui ของเราเนี่ยเขากลายเป็น MC อันดับหนึ่งของเมืองไทยไปแล้ว มันต้องแชร์ประสบการณ์แล้วก็วิธีการทำงานของเขาสักนิดหนึ่งว่าคุณต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
เปล่าไหมน้ำเปล่า
เดี๋ยวคุณมีปัญหาเส้นเสียงนี่
คุณมีผลิตภัณฑ์อะไรป่ะฮะ
ยังไม่มีเดี๋ยวเอาไปทำเดี๋ยวเอาไปทำ
คุณช่วยบอกนิดนึงครับว่าการเป็น MC อันดับหนึ่งเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างของเมืองไทยเนี่ย
ต้องมีสูตรกี่สี
จริงๆก็จริงๆสูตรมีครบทุกสีนะแต่ถือว่าถามว่าอันดับหนึ่งหรือยังไม่ขึ้นถึงอันดับหนึ่ง
ไม่มีใครแบบมากกว่านุ้ยแล้วนะตอนนี้อันดับหนึ่งแล้ว
คำสมิดา
อุ้ย อ่ะเข้าเกมของเราเลยดีกว่าฮะพวกเราจะต้องใบ้คนละหนึ่งพยางค์เท่านั้นนี่คือใบ้คนละคำ ทีมของคุณมอสได้เล่นก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณจะมายืนอยู่ตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยทั้ง3ท่านยืนตามตำแหน่งนี้ได้เลย1 2 3สลับกันยังไงก็ได้นะฮะเพราะว่าพอคำมันขึ้นมาตรงนี้แล้ว มอสเขาจะไม่เห็นเขายืนอยู่ตรงนี้คุณพูดได้คนละหนึ่งพยางค์เท่านั้นและคุณมอสก็ตอบได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นถ้าตอบผิดไม่ได้คะแนนถ้าตอบถูกได้คะแนนไปเลยสื่อสารกันให้ดีอ่ะมอสมาอยู่นี่3คนใครคนแรกครับคนแรกสำคัญมาก
ฮะ
พร้อมนะครับ ดูครับใบ้คนละคำมีคำว่าอะไรบ้างเริ่ม
เหลือง
หวี
ปอก
กล้วย
สูง
เข็ม
เปรต
เก่งมาก
ชัก
ฟ้า
ว้าว
เก่งมาก
สวม
บลา
นม
เสื้อใน
ยกทรงครับไม่ใช่เสื้อในยังไม่ได้
งู
ใหญ่
อนาคอนดา
เก่งว่ะ
ผี
งาน
ทำอะไรวะเนี่ย
เกินนะเกินนะอะไรวะนี่
ต่อเลยต่อเลยต่อได้อีกพี่ชาวอีก
หนัง
เผา
ศพไปก่อน
สับปะเลอครับไม่ใช่ศพนะฮะสับปะเลอ
ขอโทษเราคิดเยอะไป
อ้วน
ช้าง
ขุนช้างครับไม่ใช่ช้าง
เต้น
สวย
โคโยตี้
โคโยตี้ได้เขาได้ตรงโคโยตี้ถ้า
สวม
ถุงยางอนามัย
คนท่าชัดมาก
ได้
ชัดเลย
ไมเคิลแจ็คสัน
ฉลาดอ่ะ
เนื้อ
สด
กัญชา กัญชา
นี่กินอะไร ยืน
ไปทางนั้น
ซอยจุซอยจุ
ผมน้ำ
เชื้อ
อสุจิ
โอ้ยได้เปล่าอสุจิได้เปล่า ทันเปล่าทันเปล่าสุดท้าย
ทัน
ทันโอเคครับ ได้
ไอ้สับปะเลอเนี่ยโอ้โห
ไทยบ้านสับปะเลอเราคิดเยอะไป
ไอ้สับปะเลอ
ไทยบ้าน
แล้วไม่คิดไม่ออก
สับปะเลอไงแต่ว่าตะกี้ ซอยจุนี่นานตอบไม่ได้อสุจิเร็วมาก
ยางอนามัยก็เร็วค่ะ
ถุงยางอนามัยก็เร็วมากนะครับผม
ถุงยางอนามัยเลย
ได้ไปทั้งหมด8คำครับบวกของไก่6นะครับตอนนี้นำไปแล้ว14คะแนน ธรรมดา ฝั่งนี้บอกเลยว่าจะเกิน8ด้วย
มีพอหรือเปล่า
โอ้โห
ทำไมมีให้พอเปล่า
หมายถึงคะแนนเหรอ
สมองเนี่ยมี อย่าส่งอย่างนี้บางที
อ่ะเข้าประจำที่ได้เลยครับมาทางนี้เลยนะฮะ พร้อมนะ
บาง
ยัง
เสื้อเขา
เสื้อเขาบาง ถ้าภาพมาแล้วก็เริ่มได้เลยเริ่ม
บ้อง
เหนียว
หนอง
มน
ข้าวหลาม
หัว
ผี
ไส้
กระสือ
โดด
เชือก
โซ
บันจี้จัม
บันจี้จัม
นาค บังไฟพญานาค
เฮ้ย
ได้ไหม
บังไฟ
มีคำว่าบังไฟไหม
มันต้องมีแค่คำว่าบั้งไฟดันมีพญานาคด้วยไม่ได้นะอ้าวต่อไป
เทียน
เค
จับ
คน
ไก่ทอง
ทุก
เอาแล้ว
แดง
แยงทำไม
หญิง
เมน
ผ้าอนามัย
ประจำเดือนโอ้โหเกือบไปแล้วอ่ะ
ว้า
จีน
บรูซ
เฉินหลง
กังฟู กังฟูอ่ะต่อไป
ฮะ
เขียว
ทาง
จราจร
ได้ครับ
ฉีด
ปึ้ง โบท็อก
ถูก
เร็วเร็วเร็ว
คัน
ช็อก
ยา เกา
อ่ะอันนี้เห็น
พูดมาพูดมา จะได้ผ่าน น้องไม่รู้จักหรอก
ข้ามมา
ข้ามได้ปะ
ข้ามไปข้ามใหม่ข้ามใหม่
โอเค
อ่ะ
เด็ก
โอ้ หมดเวลาครับตะกี้ก่อนหน้านี้คือซีมารู้จักซีมาป่ะ
ซีมาโลชั่น
ซีมา
ก็เลยพยายามหนังให้มัน
หนังใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ซีนีมา
น้องไงเมื่อกี้ซีมาแปลว่าอะไรนะ
หนัง
ติดตามชมนะครับหนังช็อกซีมา
เขาพยายามจะเอาซีไงซีเห็นจะใบ้ทีละคำซีนีมาเป็น
ซีมาซีมา
ก็จะอามา
มันก็เลยกลายเป็นใบ้สองอย่างไอ้คนนึงก็คันสังคังอีกคนนึงก็จะไปโรงหนังไอ้น้องก็เอาอะไรดีวะ
ไม่พอหนังปั๊บนึกถึงขลุย
ทีมนี้ได้ไป8ทีมคุณได้ไป7 เพราะฉะนั้นตามอยู่แค่12
โอเค
ต่อ 14 เท่านั้น และหลังจากนี้ไปเกมหน้าของเราเตรียมพบกับนักร้องของเราที่รู้เนื้อเพลงเยี่ยมมากๆพวกเขาสามารถร้องเพลงให้ถูกเนื้อให้ได้เลยเพราะนั่นคือเกมเพลงฮิตผิดเนื้อ
เกมใบ้คนละคำความสนุกอยู่ที่แบบเราจะต้องพูดคำตอบออกมาแค่ครั้งเดียวและถูกต้องเลยคำในหัวเราอาจจะคิดได้หลายคำถ้าตัดสินใจพลาดนะข้อนั้นผิดไปเลยมันจะมีอยู่ข้อหนึ่งที่เป็นแบบถุงยางอนามัยแล้วพี่เชาเขาก็ทำท่าอย่างนี้สวมเข้าไปอย่างนี้แต่ท่าเขาชัดมากไงว่าแบบสวมแล้วทำท่าอย่างเงี้ยมันไม่สามารถเป็นอะไรไปได้นอกจากถุงยางอนามัยแล้วเราก็คุ้นเคยด้วยไงของสิ่งนี้เราก็เลยแบบตอบไปเลยแบบมันๆว่าถุงยางอนามัยแต่ต้องบอกเลยว่าลูกทีมเราใบ้เก่งจริงๆทั้งพี่เชาทั้งอาตุ๋ยแล้วก็พี่นุ้ยวันนี้คือลูกทีมเราสุดยอดจริงๆค่ะขนาดข้อนี้พลาดไปหลายคำตอบมากนะก็ยังชนะอีกแล้วอีกทีมอ่ะจะตามเราไหวไหมเนี่ยรีบๆตามมานะจ๊ะ